วัสดีค่ะพี่น้อง ช่องยายมัย Official นะคะ อ่ะ ตอนนี้ออกมาจากบ้านงานแล้วค่ะพี่น้อง ออกมาเป็นขบวนค่ะวันนี้
ขับต่อไปบนทางหลวงชนบท ศรีสะเกษ 5030 อีก 5 กิโลเมตร
ออกมาวิดแล้ว บ้านเก็บงาค่ะพี่น้อง อำเภอเมืองจันทร์ จังหวัดศรีสะเกษค่ะพี่น้อง วันนี้เราจะทำการเดินทางไปแสดงที่
มุ่งหน้าทางตะวันตกไปตามรูเร่าเอิดสอศาลากอไก่ 5030 แล้วเลี้ยวซ้าย
สี่แยกทางพาด อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์
เลี้ยวซ้ายไปยังรู มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงเหนือไปตามรูเร่าเอิดสอศาลากอไก่ 5030 อีก
เดินทางกันต่อไป รถบัสออกมาทั้งหมดแล้ว4บัสค่ะพี่น้อง ตอนนี้เราตามกด
150 เมตรเลี้ยวซ้ายไปยังรูเร่าเอิดสอศาลากอไก่
คนอีสานและคน
5030 เลี้ยวซ้ายไปยังรูเร่าเอิดสอศาลากอไก่ 503 อีก
ภารกิจคือจอดเซเว่น แล้วก็เติมน้ำมัน
300 เมตรเลี้ยวหักศอกไปทางซ้าย
เซเว่นแล้วก็เติมน้ำมัน
เข้าสู่ทางหลวงชนบทศรีสะเกษ 5030 ชิดขวาแล้วกลับรถ
ไม่ได้เติมมือต่อมือค่ะช่วงนี้เพราะว่า ทาง 100กว่า200ต้องเติมวันต่อวันค่ะพี่น้องออกมาแล้วเรียบร้อยบุรีรัมย์แล้วก็จะได้ขึ้นไปทั้งพุ่นแล้วพี่น้องทั้งสระแก้วจังหวัดสระแก้วนะพี่น้องระยองไปสั่นช่วงต้นเดือนก็จะได้ลงทางนี้ระยองค่ะพี่น้องเดินทางระยะทางมื้อนี้ก็150กว่ากิโลค่ะพี่น้อง150กว่ากิโลออกมาแล้วปราสาทเมืองจันทร์เอ้าไปจำได้
มื้อนั้นเราเลี้ยวนี่ไปเล่นจำได้บ่เลี้ยวซ้ายไป
นี่บ่
เออ
ไปเรียนใส่
เล่นอยู่นี่ล่ะเล่นอยู่ทางหนองนา
ซึ่งพ่อมันอยู่ไกลๆกันเนาะเคยมาเล่นแล้วค่ะพี่น้องจะเล่นบ้านใกล้ๆกันแต่บ่แม่นบ้านเก็บงา
โอเค
ใกล้เคียงกันอำเภอเมืองจันทร์ช่วงนี้ก็สิประมาณ100กว่ากิโล200อยู่ระหว่างนี้ล่ะค่ะพี่น้องการเดินท เดือนหน้า จะได้กลับมาอุบลอยู่ค่ะพี่น้อง ยายมัยจะได้กลับบ้านอยู่ เดือนหน้า เมษา จอดเซเว่น
เอาไป
พี่น้อง เดินทางต่อไปตอนนี้ เดินทางมาแล้วค่ะพี่น้องออกมาแล้ว
อีก 600 เมตรเบี่ยงซ้ายเล็กน้อยเข้าสู่ทางหลวงชนบทศรีสะเกษ
ตามก้น รถอาจารย์นักดนตรีมาพี่น้องนะ
5030
อยู่นี่ก็จังว่าเป็นตลาดนัดของพ่อใหญ่หรือสามแยกจังได
ตลาดนัด ร้านตลาดนัดทางผ่าน
เบี่ยงซ้ายเล็กน้อย เข้าสู่ทางหลวงชนบทศรีสะเกษ
ตรงนี้แสดงเป็นลานตลาดนัดเลยค่ะพี่น้อง
5030 แล้วเลี้ยวขวา
ทางผ่าน อำเภอคูเมือง อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะพี่น้อง น่าสิบ่ได้ลง หน้าแล้วพี่น้อง
เลี้ยวขวาไปยังทางหลวงชนบทศรีสะเกษ
มองนี้ระเบิดโชว์ไปเล่นแล้ว
บ่
5030 แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่
คนหลายบ่
บ่อยาก
ทางหลวงชนบทศรีสะเกษ 5030
ทางเลี้ยวค่ะเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
มุ่งหน้าทางตะวันตก แล้วเลี้ยวขวา
บ้านตาโพน
เลี้ยวขวาไปยังทางหลวงชนบทศรีสะเกษ 5030 แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงชนบทศรีสะเกษ 5030
โค้งอันตรายเนาะ อ้าว
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงชนบทศรีสะเกษ
ทางหมู่บ้านตัดตรงบ่ตัดตรงทางหมู่บ้าน
ไปออกโน่นหน้าไร่บ่บัดนี้
5030
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็เลี้ยวซ้ายพี่น้อง ออกโน่นนาราย
ขับต่อไปบนทางหลวงชนบทศรีสะเกษ 5030อีก 2 กิโลเมตร
ออกใส่พู้นแหล้ว สามแยก
โอ้ศรีสุวรรณบ่
ปั๊มนี่ที่บ้าน บ่แม่นโพธิ์ศรีเลยเด้บ้าน บ้านเฟื่องนี่บ่ จำชื่อบ้านบ่ได้แล้ว อีเซ่บ่
อีเซ่เขาเคยไปเล่นนะบ่แม่นบ้านอีเซ่
2 กิโล
ตอนนี้มาเล่นว่ามัน เกือบเบิดแล้วพี่น้อง
ไปสี่แยก
แต่ก็จำบ่ได้ว่า เข้าบ้านได้ออกบ้านใด เอาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเส้นทางที่เฮามาจากบ้านงาน มื้อนี้อากาศเริ่มอุ่นขึ้นแล้วพี่น้อง แต่ว่าตอนตี 3นี่เป็นหยังตี 2ตี 3นี่หนาว
ปืดมัน
บ่เงาใหม่ เออแม่นเงาตัวนี้
ปืดมัน
นิดหน่อย
ถนนโตถนนที่เห็น
ตี 3หนาว ตี 3ตี 4อากาศเย็นค่ะพี่น้อง มื้อเช้ามาแดดออกคือจะพออยู่อุ่นแล้ว อากาศแปรปรวนค่ะพี่น้อง ช่วงนี้อากาศบ่ค่อยอันนี้พี่น้องเอ้ยรักษาสุขภาพด้วยค่ะพี่น้อง มื้อหนึ่งมีสองสามฤดู ถ้ามีฝนมาอีกแฮ่งสิจังกว่านี้ค่ะพี่น้อง อันนี้ไคอยู่มีแต่หนาวกับร้อน ยามมื้อเว็นร้อน ยามมื้อคืนหนาว ถนนหนทางก็ดีอยู่ค่ะพี่น้อง ถนนตัวนี้ พรุ่งนี้ก็จะได้ไปจังหวัดสระแก้วค่ะพี่น้อง เดินทางจังหวัดสระ
อีก 400 เมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ทางหลวงชนบท สศาลากไก่ 4003
อ้าว รถอีแตน รถอีแตน ตัดหน้าแง่ๆเลยพี่น้องเลย ออกมาแบบเอาแต่หัวออกมาก่อน ตัดหน้าแง่ๆเลย เอ้า บ่ว่ากัน
เลี้ยวขวาเข้าสู่ทางหลวงชนบท
เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวา
สศาลากไก่ 4003
ไปบึงบูรบ่
ไปบึงบูร ไปห้วยทับทัน
คำผุย
ขับต่อไปบนทางหลวงชนบท สศาลากไก่ 4003 อีก 7 กิโลเมตร
ไปค่ะพี่น้อง อ่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ที่นี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณทุกการติดตาม สวัสดี